ทำไมเครื่องดื่มบางชนิดถึงมีรสชาติดีขึ้นเมื่อแช่เย็น ความรู้สึกทางร่างกายที่คุณได้รับเมื่อดื่ม จะส่งข้อความไปถึงสมองว่าคุณกำลังเติมน้ำเข้าสู่ร่างกาย ความรู้สึกนี้จะยิ่งดีขึ้น เมื่ออุณหภูมิเครื่องดื่มเย็นหรือร้อนกว่าคอและปากของคุณ เพราะคุณได้กระตุ้นเส้นประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิ บวกกับเส้นประสาทที่ไวต่อการสัมผัส และความเย็นยังยับยั้งการรับรสหวานของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณดื่มเครื่องดื่มอุ่นๆ คุณอาจรู้สึกว่าน้ำมีรสหวานเกินไป ทำไมสล็อตถึงเชื่องช้าขนาดนั้น การเคลื่อนไหวที่จำกัดของสล็อตส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการกินอาหาร สล็อตมักกินผลไม้ ใบไม้และยอดอ่อน เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ไม่มีโปรตีนหรือไขมัน สล็อตจึงประหยัดพลังงานโดยการใช้ชีวิตแบบช้าๆไปตลอดชีวิต โดยเฉลี่ยแล้วสล็อตจะเดินทางหรือปีนต้นไม้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟุตต่อวัน เมื่ออยู่บนพื้นดิน พวกมันใช้เวลาเกือบหนึ่งนาทีในการขยับเท้าเพียงข้างเดียว ระบบย่อยอาหารของสล็อตยังเข้ากับการเคลื่อนไหวช้าๆของพวกมันด้วย เพราะบางครั้งอาจใช้เวลาตลอดทั้งเดือนในการย่อยอาหาร อัตราการเผาผลาญของพวกมันช้ากว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดอื่นๆ ส่วนใหญ่ถึง สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพื่อช่วยชดเชยการบริโภคแคลอรี่ต่ำเช่นนี้ สล็อตจึงมีพลังงานเพียงเล็กน้อยที่ต้องเผาผลาญ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมมันถึงเคลื่อนไหวอย่างไม่เร่งรีบ เช่นเดียวกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมสี่ขาส่วนใหญ่ แมวมีนิ้วเท้าห้านิ้วที่อุ้งเท้าหน้า แต่เท้าหลังมีเพียงสี่นิ้วเท่านั้น ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่านิ้วเท้าที่ด้านหลังที่น้อยลง อาจช่วยพวกมันวิ่งเร็วขึ้น และนิ้วเท้าหน้าห้านิ้ว ช่วยแมวปีนต้นไม้ จับเหยื่อหรือโจมตีเหยื่อได้ง่ายขึ้น ทำไมเล็บจึงยาวขึ้นเล็กน้อยในสภาพอากาศร้อน การศึกษาบางส่วนในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ แสดงให้เห็นว่าฤดูกาล ภูมิอากาศ และที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ไม่ส่งผลต่ออัตราการเติบโตของเล็บ แต่การศึกษาอื่นๆแสดงให้เห็นว่าเล็บจะยาวขึ้นเล็กน้อยในฤดูร้อน และนั่นอาจเป็นเพราะปริมาณเลือดไปเลี้ยงที่ปลายนิ้วของคุณเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ในช่วงวันหยุดคุณอาจจะรู้สึกสบายๆกว่าปกติ คุณจึงไม่ต้องรีบทำเล็บให้เร็วเท่ากับเวลาที่คุณต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ทำไมพวกเราส่วนใหญ่ถึงไม่ชอบได้ยินเสียงของตัวเอง และไม่ใช่แค่การร้องเพลงเท่านั้นที่เป็นปัญหา เมื่อคุณบันทึกเสียง เสียงที่ได้จะดังขึ้นกว่าเสียงที่คุณเคยได้ยิน โดยปกติเมื่อคุณได้ยินเสียงของคุณขณะที่พูด เสียงนั้นจะถูกส่งผ่านกระดูกในหัวของคุณ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เสียงนั้นฟังดูลึกขึ้น อีกเหตุผลหนึ่งที่คุณไม่ชอบฟังตัวเองก็คือ เมื่อคุณได้ยินการบันทึกเสียงของคุณเอง คุณมองมันเหมือนเสียงของคนอื่น และคุณจะรู้สึกประหลาดใจ เพราะดูเหมือนว่าคุณกำลังเปิดเผยบุคลิกภาพของตัวเองเป็นอย่างมาก ทำไมต้นไผ่ถึงโตเร็ว ไผ่เป็นพืชที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกของเรา ไผ่โมโซในประเทศจีน สามารถโตได้เกือบสามฟุตในหนึ่งวัน โดยสามารถพบได้ในป่าทึบที่แทบไม่มีแสงส่องถึงพื้น ดังนั้นต้นไผ่จึงมีแรงกดดันจากวิวัฒนาการที่รุนแรง และเร่งด่วนที่จะต้องเติบโต และไปถึงแสงแดดโดยเร็วที่สุด มันยังมีระบบลำต้นใต้ดินเป็นหน่อไผ่ เชื่อมต่อกับต้นหลัก ลำต้นนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้หน่อไม้ไม่ต้องมีใบเป็นของตัวเองอย่างน้อยก็ไม่ต้องมีใบจนกว่ามันจะสูงเต็มที่ อีกเหตุผลหนึ่งที่ไผ่เติบโตเร็วมาก คือมันสูงขึ้นโดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางคงที่ ไม้ยืนต้นบางชนิดต้องการพลังงานมาก ในการขยายวงแหวนที่ทำให้ลำต้นหนาขึ้น แต่ไม้ไผ่ไม่ต้องการเช่นนี้ เพราะมันเป็นเพียงไม้ท่อนเดียวที่สูงขึ้นไปตรงๆ ทำไมถนนจึงส่องแสงระยิบระยับในช่วงอากาศร้อน เมื่อแสงแดดส่งมาถึงถนน พื้นผิวของถนนก็ร้อนจัด และเนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้น ชั้นของอากาศที่อยู่เหนือถนนจะขยายตัว และมีความหนาแน่นน้อยลง ด้วยเหตุนี้แสงจึงส่องผ่านในอากาศไม่เท่ากัน จากจุดที่ไกลออกไปตามถนน แต่เอฟเฟกต์นี้ไม่เหมือนกันในทุกจุด เพราะอากาศที่ลอยสูงขึ้นนั้นจะปั่นป่วน ความหนาแน่นและเอฟเฟกต์แสงจึงเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งเป็นสาเหตุให้คุณเห็นเอฟเฟกต์แสงระยิบระยับ เฉพาะเมื่อคุณมองไปที่ถนนเท่านั้นทำไมฝาขวดแบบจีบถึงมี ยี่สิบเอ็ด จีบ ย้อนกลับไปในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มีน้ำอัดลมในตลาดเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และผู้คนก็ชื่นชอบเครื่องดื่มเหล่านี้มาก แต่ฝาขวดประเภทต่างๆที่ทำจากไม้ก๊อก โลหะ หรือพอร์สเลนนั้นไม่แน่นพอ ดังนั้นเครื่องดื่มจะสูญเสียความซ่าระหว่างการขนส่ง และคุณภาพจะลดลง เพื่อป้องกันปัญหานี้ นักประดิษฐ์ชาวอเมริกันได้คิดค้นฝาขวดที่เรียกว่าฝาจีบขึ้นมาโดยมีขอบหยักทั้งหมด ยี่สิบสี่ จีบ และมีแผ่นซับด้านในเพื่อป้องกันไม่ให้ของเหลวสัมผัสกับแผ่นโลหะ แต่ภายหลังผู้คนเริ่มรู้ว่าจำนวน ยี่สิบสี่ จีบนั้นทำให้ขวดแน่นเกินไปและเปิดยาก ดังนั้นจึงลดเหลือ ยี่สิบเอ็ด จีบ ซึ่งในไม่ช้าก็กลายเป็นมาตรฐานสากล และทำไมต้องเป็น ยี่สิบเอ็ด จีบ เหตุผลข้อแรกคือ ยี่สิบเอ็ด คือผลคูณของ สาม ซึ่งหลักการทางฟิสิกส์ระบุว่าคุณต้องการ สาม จุดเพื่อรองรับวัตถุให้คงที่เป็นการยากที่จะนำกฎ สาม จุดไปใช้กับปากขวดที่กลม ดังนั้นจึงจำเป็นต้องเลือกตัวเลขที่เป็นผลคูณของ สาม นั่นเอง เหตุผลที่ สอง เมื่อคุณเปิดของเหลวที่อัดลมอย่างไม่ถูกต้อง แรงดันภายในขวดอาจไม่สม่ำเสมอ ซึ่งอาจทำร้ายคุณได้เมื่อคุณต้องการเปิดฝา โดยจำนวน ยี่สิบเอ็ด จีบ จะทำให้ผู้คนเปิดฝาได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น และสุดท้าย จีบทั้ง ยี่สิบเอ็ด จีบนี้ช่วยรับประกันได้ว่าฝาขวดจะได้รับการปิดผนึกไว้อย่างแน่นหนา ทำไมมนุษย์ถึงกลัวแมลงมาก ทฤษฎีหนึ่งกล่าวว่าบรรพบุรุษของเรามีโอกาสที่จะอยู่รอดได้มากกว่านี้ หากพวกเขาระมัดระวังแมลง หากคุณเอาหัวเข้าไปในรังผึ้งในขณะที่พยายามหาน้ำผึ้ง คุณอาจมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานพอที่จะมาเล่าว่าคุณทำแบบนั้นได้ยังไง ดังนั้นคุณต้องเข้าใกล้แมลงอย่างระมัดระวัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากแมลงจำนวนมากมีพิษร้าย และเป็นอันตรายต่อมนุษย์ ดังนั้นตลอดในช่วงหลายล้านปี เผ่าพันธุ์ของเราจึงอาจพัฒนาความรู้สึกไม่สบายใจ เมื่อเราอยู่ใกล้แมงมุม ผึ้ง และแมลงชนิดอื่นๆขึ้นมาแมลงนั้นตัวเล็ก และมันก็สามารถหลีกเลี่ยงการเหยียบและตบของเราได้ และเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างเร็ว นี่ก็อาจเป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยเช่นกัน ทำไมดาวอังคารถึงมีสีแดง ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์หินที่เก่าแก่ พอๆกับส่วนอื่นๆของระบบสุริยะของเรา ซึ่งปกคลุมไปด้วยภูเขา ภูเขาไฟ หลุมอุกกาบาตจำนวนมาก และหุบเขาลึกที่ยาวและลึกมาก แต่สีแดงของดาวดวงที่สี่ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นั้น เป็นผลมาจากปริมาณเหล็กออกไซด์ในระดับสูง ในวัสดุที่เป็นพื้นผิวของดาวอังคาร ยังคงเป็นปริศนาว่าทำไมบนดาวอังคาร จึงมีธาตุเหล็กออกซิไดซ์มากมาย เนื่องจากดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีชั้นบรรยากาศหรือออกซิเจน ดาวอังคารไม่ได้ปราศจากบรรยากาศเสมอไป เพราะเมื่อนานมาแล้ว ดาวอังคารเป็นดาวเคราะห์ที่อบอุ่นและมีน้ำ ซึ่งมีชั้นบรรยากาศหนาแน่นเท่ากับโลกที่มีอยู่ในปัจจุบันตอนนี้มันเป็นเพียงดาวเคราะห์โบราณที่เต็มไปด้วยฝุ่น เนื่องจากการกัดเซาะของชั้นบรรยากาศ ซึ่งเป็นผลมาจากกระบวนการที่เรารู้จักกันในชื่อการสปัตเตอริง สิ่งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากไอออนที่ถูกพัดพาโดยลมสุริยะ โดยมันจะนำอะตอมออกจากชั้นบรรยากาศ และโยนพวกมันสู่อวกาศ ข้อเท็จจริงที่น่าสนุกอีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับดาวอังคารคือ สีของท้องฟ้าบนดาวอังคารนั้นจะตรงกันข้ามกับสีที่คุณเห็นบนโลก นั่นหมายความว่าบนนั้นคุณจะเห็นพระอาทิตย์ตก และพระอาทิตย์ขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ในขณะที่ท้องฟ้าเป็นสีชมพูอมแดงในเวลากลางวัน ซึ่งสีที่ผิดปกติในตอนกลางวันนี้เกิดขึ้นเพราะฝุ่นจำนวนมหาศาลที่มีแร่เหล็กลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ ทำไมดวงจันทร์ถึงเปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อยๆ ในแต่ละเดือนที่ผ่านไป เราจะเห็นดวงจันทร์ในรูปแบบต่างๆ เช่นจันทร์ดับหรือนิวมูน พระจันทร์เต็มดวง และกลับมาเป็นจันทร์ดับอีกครั้ง นั่นเป็นเพราะแสงที่มาจากดวงอาทิตย์และส่องกระทบดวงจันทร์เพียงครึ่งดวงในแต่ละครั้ง ซึ่งหมายความว่าทำให้ดวงจันทร์มีด้านกลางวันและกลางคืนไม่ต่างจากโลกของเรา รูปร่างของดวงจันทร์ที่เราเห็นบนโลกจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ ถ้าดวงจันทร์อยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกของเราโดยตรง แสงแดดจะกระทบแค่ด้านที่เรามองไม่เห็นเท่านั้น ในกรณีนั้นเราจะมองเห็นจันทร์ดับบนฟ้า แต่เมื่อดวงจันทร์อยู่อีกฟากหนึ่งของดวงอาทิตย์ ก็จะเป็นพระจันทร์เต็มดวง เพราะเรามองเห็นช่วงกลางวันของดวงจันทร์ โดยในช่วงจันทร์ดับเราจะสามารถเห็นพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ใหญ่ขึ้นบนท้องฟ้า ในขณะที่มันโคจรรอบโลกของเรา เราเรียกมันว่าจันทร์ครึ่งดวงครั้งแรก เมื่อมันเต็มครึ่งดวง เมื่อมันโตแต่ยังไม่เต็มดวง เราจะเรียกว่าดวงจันทร์ข้างขึ้นข้างแรม และหลังจากพระจันทร์เต็มดวง พระจันทร์จะหดตัว ผ่านช่วงต่างๆ และในที่สุดก็กลับคืนสู่จันทร์ดับอีกครั้ง